เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดี โอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ
โอ้ยเบาๆหน่อยร้านแห่ไฮโซนี่ช่างผมเขาระดับนักล่ารางวัลนะจะบอกให้
ไอ้เสีย แกให้นักล่ารางวัลที่ไหนมาทำผมให้ฉันเนี่ย
ก็ไอ้เงินไงทองไงอดีตนี่เป็นนักล่ารางวัลนำจับงูเห่าส่งเสาวภาไง
โอ้ยหัวมันยังดูแลตัวเองไม่ได้เลยอะตายผมมาปรึกษาใครไหมเนี่ยฮะ
ไหนดูดิ ไหนดูดิ
เฮ้ย
เมาแล้วไปล้มโดนรถจัดหญ้ามาใช่ไหมเมื่อคืนนี้
นี่เราเอามูดอะไรมาใส่ให้เนี่ยแข็งเป๊กเลยอะ
อ๋อเรียกว่าสูตรกทอ
สูตรอะไรอะกทอ
กูทำเองไง นี่ฉันจะยื่นเรื่องฟ้องป่าปอนะแล้วเสนอเรื่องไปที่กกต.คลม.คทช.กกต.สรน
เย้นี่เสียไม่ได้โกงกินชาติแล้วฟ้องอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะ นี่ เสียแค่ทำธุรกิจผิดพลาดนิดเดียวนะเขาเรียกว่าบกพร่องโดยสุจริตต่างหาก
แล้วเรื่องอะไรมาแกล้งทำให้พวกเราผมเสียอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ได้แกล้งน้องพอลล่าช่างผมมือหนึ่งเนี่ยนะเขาลาพักร้อนอ่อนเพลียยังหาคนมาแทนไม่ได้ก็เท่านั้นเอง
ไม่รู้แหละถ้าง้อเขากลับมาทำงานไม่ได้นะก็ปิดร้านไปซะ
อารมณ์เสีย เชอะ
เชิญพร้อมกันด้วยเว้ย
เสียครับ ปิดร้านเลยไหมอะเปิดร้านไปก็อายคนเขาอะ
ดีเดี๋ยวกูได้ขายร้านให้ต่างชาติซะเลยทุย คนอย่างเสียกวงไม่มีวันจนตอกหรอกเว้ยสักวันหนึ่งเสียกวงต้องพลิกฟื้นร้านนี้ให้กลับสู่สภาพรุ่งเรืองให้ได้
พี่เทนะพี่เทให้ผมช่วยเล็มผมให้ก็ไม่เอาเนี่ยดูดิใต้หูเนี่ยแหละแหว่งไปตั้งเยอะแล้ว
ไม่มีทางมือชั้นนี้แล้วแหมแค่เล็มนิดนิดหน่อยหน่อย พรุ่งนี้จะได้ประชุมสมัชชาเทวดาอย่างสบายใจ
ตรงนี้แหว่งแล้วครับพี่
ไม่มีทาง
เทวดาช่วยลูกช้างด้วยลูกช้างเราจะสร้างร้านแปลงเมืองทำให้ไฮโซให้งามอย่างกวงทำให้เป็นร้านตัวอย่างในการฝึกอาชีพฝีมือแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนครับ
ฟังดูเข้าท่าดีนะ เอาไงดีครับน่าสงสารนะ
ว่าต่อไปสิ
จะทำร้านในแนว handmade นอกจากมีการตัดผมแต่งหน้าก็ยังมีอาบน้ำแร่แช่น้ำอัดลม
น้ำนม
นั่นแล้วที่ขัดคอ กำลังจะสร้างเป็นนวดแผนโบราณนอกจากมีหัตถเวชยังมีบาทเวชเสริมอีกด้วยครับ
อะไรวะบาทเวชน่ะ
อ้าวบาทก็คือบาทาใช้กระทืบเส้นได้ลึกกว่าฝ่ามือหลายเท่านะครับ
โครงการน่าสนใจมาก เอาล่ะเสียงั้นฉันจะให้พรเสียกันแล้วกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยว สาธุอย่าเพิ่งให้พรเสียกวง
ทำไมล่ะครับพี่เทวัน
ก็พี่รู้สึกสังหรณ์ใจอ่ะ เสียกวงมันไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่นะ
พี่เทวันครับ การที่เราให้โอกาสมนุษย์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งประเสริฐไม่ใช่เหรอครับ
เอาเก็บให้มันไวๆหน่อยดิ
อีตาเพชรอยู่หรือเปล่า
โยมีอะไร
โอ้โหอยู่ก็ดีแล้วมีเรื่องใหญ่นะที่ร้านเสียกวงเนี่ยนะคนไปทำอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยไม่รู้มันทำอะไรกัน
สงสัยจะโดนแบงค์ยึดเพื่อขายทอดตลาด
คงไม่ใช่หรอกเพราะว่าที่นี่เนี่ยนะมีแต่ผู้ชายนะทั้งหมู่บ้านเนี่ยนะทั้งชุมชนเราเลยนะไปอยู่กันเต็มเลย จริง
แสดงว่าไอ้เสียกวงอ่ะมันต้องทำอะไรอุบาทอุบาทแน่ๆ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา